สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็สวัสดีน้องๆนะคะ ชั้นป .2/2 ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 24 นะคะ เดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 นะคะ เด็กๆก็จะมาเจอกันกับ Kru Fern นะคะ ในช่วงเช้าในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีคุณครูนะคะ ระดับชั้นป .1 ป .2 และป .3 นะคะ ออกจัดกิจกรรมนะคะ on tour ให้กับนักเรียนนะคะ ในสายรถต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นสายรถปลายเสนะคะ สายรถที่ Kru Fern รับผิดชอบอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ติดทำกิจกรรมกับคุณครูนะคะ ก็สามารถเข้าเรียนย้อนหลังแล้วก็ทำงานส่งย้อนหลังได้นะคะ ซึ่งวันนี้ในกิจกรรมที่ Kru Fern จะให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ก็คือในหน่วยการเรียนรู้ที่ 18 นะคะ ในเรื่องของคำคล้องจองนะคะ ซึ่งเราก็ได้เรียนมาบ้างแล้วนะคะ ในรายวิชาการอ่านพัฒนาการเขียน เพราะฉะนั้นในวันนี้ Kru Fern จะมาทบทวนให้ แล้วก็จะมาทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันนะคะ ซึ่งคำคล้องจองนะคะ ก็คือคำที่มีเสียงสัมผัสกันอย่างเช่น มออีมี สออีสี นออีนี ไม้โทนี้ หอวออีหวี เป็นต้นนะคะ ซึ่งคำคล้องจองนะคะ จะใช้ในการแต่งบทร้อยกรองคำขวัญต่างๆนะคะ เพื่อให้เกิดความไพเราะน่าฟัง ด้วยเสียงที่มันสัมผัสกันนะคะ แล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ยง่ายต่อการจดจำมากกว่าข้อความที่ไม่มีเสียงสัมผัสคล้องจองกันเลยนะคะ ซึ่งลักษณะของคำคล้องจองนะคะจำให้ได้เลยก็คือจะใช้สระเดียวกัน หรือว่ามีเสียงเดียวกันอย่างเช่น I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  นี้นะคะ รูปของสระจะไม่เหมือนกันแต่ออกเสียงเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นการผสมสระเดียวกัน ในมาตราแม่กอกานะคะ อย่างเช่นคำว่า เรา เสา เกล้านะคะ จะผสมด้วยสระเอา เจ เฮ เปลนะคะสามคำนี้ผสมด้วยสระเอ โต โก้ โหล ผสมด้วยสระโอนะคะ แล้วก็ไว ไพ ไว ใคร และไทยนะคะ จะเป็นคำคล้องจองกัน ซึ่งผสมด้วยสระไอนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูคำคล้องจองนะคะ ที่มีตัวสะกดกันบ้างนะคะ นอกจากจะมีสระเดียวกันแล้วนะคะคำคล้องจองจะต้องมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันด้วยนะคะ อย่างเช่น มาตรากง สิง วิ่ง จริง ผสมด้วยสระอิ แล้วก็มีตัวสะกดเป็นงองู มาตราแม่กก เสก เลข เมฆ ผสมด้วยสระเอ แล้วก็มีตัวสะกดในมาตราแม่กกนะคะ มาตรากลม ยาม นาม สาม ผสมด้วยสระอะไรคะ สระอานะคะ แล้วก็มีมอม้าเป็นตัวสะกด มาตราแม่กด เช็ด เท็ด มะเล็ดนะคะ จะมี สระก็คือสระเอะใช่ไหมคะแล้วก็มีตัวสะกด ที่อยู่ในมาตราแม่กดมาตราเกยกล้วยสวยบวยนะคะผสมด้วยสระอัวแล้วก็มียอยักษ์เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะมาตราแม่กลนะคะคำว่าเรียนเพียรเปลี่ยนนะคะผสมด้วยสระเอียแล้วก็มีนอหนูเป็นตัวสะกด ส่วนมาตราแม่เกลนะคะ แมวแก้วแจ๋วผสมด้วยสระแอนะคะแล้วก็มีวอแหวนเป็นตัวสะกดทั้ง3คำและสุดท้ายมาตราแม่กบคำว่าจบศพและคำว่าพบนะคะผสมด้วยสระโอนะคะแล้วก็มีตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กบนั่นเอง ต่อไปเด็กๆมาดูตัวอย่างคำคล้องจองหนึ่งพยางค์นะคะก็คือคำพยางค์เดียวนะคะที่มีเสียงคล้องจองกันอย่างเช่นคำว่าสวย รวย ด้วย กล้วยหมวยช่วยนะคะทั้ง6คำนี้เด็กๆสังเกตดูนะคะจะผสมด้วยสระอัวหมดเลยนะคะแล้วก็มีตัวสะกดเป็นยอยักษ์นะคะซึ่งอยู่ในมาตราแม่เกยหมดเลยต่อไปนะคะคำคล้องจองสองพยางค์ Kru Fern นำมาให้เด็กๆได้ศึกษาเพิ่มเติมกันนะคะไก่
จะเป็นตัวอย่างคำคล้องจองที่
ใจ ไทยไม้จะผสมด้วยสระไอหมดเลยนะคะเป็นคำคล้องจองกันหนึ่งพยางค์ส้มห่มผมนมก็ผสมด้วยสระโอนะคะแล้วก็มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะก็จะเป็นคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ ต่อไปค่ะจะเป็นคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ ซึ่งคำที่พยางค์ท้ายคำหน้านะคะจะไปคล้องจองกันกับพยางค์แรกหรือว่าพยางค์ที่สองของคำหลังอย่างเช่นคุณแม่แก้ไข ไหว้พระระวังสั่งสอนเด็กๆก็จะเห็นว่าคำแรกเลยก็คือคุณแม่ใช่ไหมคะคุณแม่คำแรกแต่พยางค์สุดท้ายก็คือคำว่าแม่จะไปสัมผัสกับพยางค์แรกของกลุ่มคำถัดไปก็คือคำว่าแก้นั่นเองนะคะ ไข นะคะก็จะไปสัมผัสหรือว่าคล้องจองกันกับคำว่าไหว้ผสมสระไอเหมือนกันพระกับระผสมสระอะเหมือนกันและคำว่าวังกับคำว่าสั่งนะคะจะผสมด้วยสระ อะแล้วก็มีงองูเป็นตัวสะกดเหมือนกัน ซึ่งนี่ก็จะเป็นคำคล้องจองสองพยางค์เองต่อไปค่ะคล้องจองนะคะตัวอย่างที่นำมาให้นักเรียนดูนะคะอย่างเช่น นักเรียนเขียนอ่านสารเสื่อนะคะคำว่านักเรียนจะคล้องจองกับคำว่าเขียนผสมด้วยสระเอียแล้วก็มีนอหนูเป็นตัวสะกดเหมือนกัน เขียนอ่านสารเสื่ออ่านผสมด้วยสระอาแล้วก็มีนอหนูเป็นตัวสะกดเหมือนกันกับคำว่าสารนะคะก็เลยเป็นคำที่คล้องจองกันต่อไปค่ะด้านล่าง ท้องนาปลาปูคู่กันนะคะเด็กๆก็จะเห็นว่า พยางค์สุดท้ายของคำแรกก็คือคำว่านาใช่ไหมคะท้องนาคำว่านา จะคล้องจองกันกับคำว่าปลาเพราะว่าปลากับนาผสมด้วยสระอาเหมือนกันไม่มีตัวสะกดนะคะต่อไปคำว่าปู คล้องจองกันกับคำว่าคู่นะคะผสมสระอูไม่มีตัวสะกดเหมือนกันต่อไปมาดู คำคล้องจอง3พยางค์กันค่ะ ซึ่งคำคล้องจอง3พยางค์นะคะพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำหน้านะคะจะคล้องจองกับพยางค์แรกหรือว่าพยางค์ที่2ของกลุ่มคำถัดไปอย่างเช่นรักพ่อแม่ท่านแก่เฒ่าเราเลี้ยงดูนะคะเด็กๆก็จะเห็นว่าคำแรกนะคะพยางค์สุดท้ายก็คือคำว่าแม่จะไปสัมผัสกับ กลุ่มคำถัดไปก็คือกลุ่มคำที่2ท่านแก่เฒ่านะคะเพราะฉะนั้นคำว่าแม่ก็จะไปคล้องจองกันกับคำว่าแก่นะคะต่อไปค่ะคำที่สองท่านแก่เฒ่าเราเลี้ยงดูคำว่าเฒ่าพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำหน้าก็จะไปสัมผัสกับคำที่1ของกลุ่มคำถัดไปนั่นเองนะคะตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะ คำคล้องจอง3พยางค์นะคะ เด็กนักเรียนเพียรทำดีนะคะเด็กๆก็จะเห็นว่าจะมีคำสองคำใช่ไหมคะคำหน้ากับคำหลังเพราะฉะนั้นพยางค์สุดท้ายของคำแรกก็คือ คำว่าเรียนนะคะผสมด้วยสระเอียแล้วก็มีนอหนูเป็นตัวสะกดจะไปคล้องจองกันกับพยางค์แรกของกลุ่มคำถัดไปก็คือคำว่าเพียรนะคะผสมด้วยสระเอียเหมือนกันมีรอเรือเป็นตัวสะกดคำว่าเพียรซึ่งรอเรืออยู่ในมาตราแม่ กลนั่นเองนะคะคำว่าเรียนก็เลยคล้องจองกันกับคำว่าเพียรต่อไปด้านล่าง มีพี่น้องต้องรักกันนะคะมีพี่น้องต้องรักกันพยางค์สุดท้ายของคำแรกก็คือคำว่าน้องจะคล้องจองกันกับพยางค์แรกของกลุ่มคำถัดไปก็คือคำว่าต้องนั่นเองนะคะเพราะว่าผสมด้วยสระอแล้วก็มีงองูเป็นตัวสะกดเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของความหมายของคำคล้องจองแล้วก็ตัวอย่างที่ Kru Fern นำมาให้เด็กๆได้ศึกษากันทั้งคำคล้องจอง1พยางค์2พยางค์และ3พยางค์นะคะต่อไปค่ะเด็กๆมาดูในส่วน
เรามาฝึกอ่านคำคล้องจองไปพร้อมๆกันนะคะใครที่อ่านได้ก็ให้อ่านไปพร้อมกันกับ Kru Fern ใครที่ยังอ่านไม่คล่องก็อ่านตาม Kru Fern ไปก่อนนะคะแล้วก็หมั่นฝึกฝนฝึกอ่านหนังสือบ่อยๆอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ให้เรียนฝึกอ่านคำคล้องจอง วันนี้มีสุขทุกอย่างกว้างใหญ่ใสแจ๋วแก้วน้ำค่ำมืดยืดยาว นักเรียน เขียน อ่าน สานเสื่อ เหงื่อตก ยกของนะคะ ป้องกัน วันเกิด เชิดชู รักพ่อแม่ ท่านแก่เฒ่า เราเลี้ยงท่าน ทำงานให้ จิตใจดี มีคนชม มีพี่น้องต้องรักกัน ทุกวันนะ จะมีสุข ความทุกข์ห่าง หนทางชื่น ระรื่นจิตนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำคล้องจองที่ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ซึ่งแบบฝึกอ่านนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นคำคล้องจอง 2 คำ 2 คำ 3 คำ 3 คำ ใช่ไหมคะ 1 2 3 1 2 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพยางค์สุดท้ายของคำแรกก็จะไปสัมผัสกับพยางค์แรกของกลุ่มคำถัดไปนะคะ ส่วนคำคล้องจอง 3 คำนะคะ พยางค์สุดท้ายจะไปสัมผัสกับคำแรกของกลุ่มคำถัดไป หรือพยางค์สุดท้ายของคำแรกจะไปสัมผัสกับคำที่2ของกลุ่มคำถัดไปก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ขอฝากให้เรียนฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดที่ Kru Fern จะให้เรียนทำในวันนี้นะคะนี้นะคะก็จะให้นักเรียนระบายสีนะคะ ลงไปในช่องวงกลมหน้าข้อความในแต่ละข้อที่แสดงลักษณะของคำคล้องจอง เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูข้อที่1เลยนะคะ ลักษณะแรกก็คือมีพยัญชนะต้นเหมือนกันใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เด็กๆไม่ต้องระบายลงไป ต่อไปค่ะ มีเสียงวรรณยุกต์เหมือนกันใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะคำคล้องจองไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเสียงวรรณยุกต์เหมือนกันนะคะ มีตัวสะกดมาตราเดียวกันใช่ไหมคะใช่ เพราะฉะนั้นถ้าใช่เด็กๆใช้สีของนักเรียนนะคะ แรงเงาลงไปให้เต็มช่องเลยนะคะ อันนี้ Kru Fern แค่ยกตัวอย่างให้น้องดูนะคะ ของนักเรียนระบายสีนะคะ ให้เต็มช่องวงกลมเลยนะคะ ต่อไปค่ะ มีสระเสียงเดียวกันใช่ไหมคะใช่ เด็กๆก็ใช้สีนะคะ แรงเงาลงไปให้เต็มช่องเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีตัวการันเหมือนกันเด็กๆคิดว่าใช่หรือไม่ใช่ลูกไม่ใช่นะคะคำคล้องจองไม่จำเป็นว่าจะต้องมีตัวการันเหมือนกันนะคะ แค่ผสมสระเสียงเดียวกัน แล้วก็มีตัวสะกดมาตราเดียวกันแค่นี้พอนะคะต่อไปมาดูต่อ ฝึกหัดตรงนี้นะคะ ในหน้าที่ 160 นะคะ ให้นักเรียนเลือกคำนะคะ ที่มีเสียงคล้องจองกันนะคะ แล้วก็นำไปเขียนลงไปใน ลูกมะเขือเทศนะคะ ในแต่ละข้อ เหมือนคำที่เขาให้มานะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 คำนะคะ มีคำว่าป่วย ป่วย ปออวยยอป่วย ป่วยไม้เอกป่วย ผสมด้วยสระอัว แล้วก็มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ เด็กๆเขียนลงไปนะคะ ในแอปเปิลหรือว่ามะเขือเทศนะคะ ช่องที่ 1 ได้เลยนะคะ ป่วย ต่อไปคำที่ 2 น้อย นอยอน้อย น้อยไม้โทน้อย น้อย ผสมด้วยสระอนะคะ แล้วก็มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ เด็กๆก็เขียนใส่ไว้อีกลูกหนึ่ง เพราะว่าคนละสระแล้วก็คนละตัวสะกดกันกับคำว่าป่วยนะคะคำนี้เราเติมไปแล้วขีดออกได้เลย ต่อไปคำว่าสะหลาย สะหลายสออะสะหอลออายอหลายสลายผสมด้วยสระอา แล้วก็มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เด็กๆก็มาเขียนไว้อีกลูกหนึ่งนะคะ ตรงนี้เด็กๆก็จะเห็นแล้วว่า ผสมด้วยสระอา มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ผสมด้วยสระอัว มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ผสมด้วยสระอ มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ไปหาคำจากด้านบนมาใส่ลงไปในแต่ละลูกได้เลย เมื่อเราเติมแล้วนะคะคำที่เราได้นะคะก็จะได้แบบนี้เลย ป่วย กล้วย สลวยนะคะผสมด้วยสระอัว แล้วก็มียอยักษ์เป็นตัวสะกดทั้ง 3 คำ น้อย หอย พลอย อร่อยนะคะ ผสมด้วยสระอ แล้วก็มียอยักษ์เป็นตัวสะกด แล้วก็ลูกสุดท้ายนะคะ สลาย พลาย แล้วก็ถวาย ผสมด้วยสระอาใช่ไหมคะ แล้วก็มียอยักษ์เป็นตัวสะกดหมดทั้ง 3 คำเหมือนกันนะคะ เด็กๆเขียนลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปมาดูในส่วนของแบบฝึกหัดด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะด้านล่างหน้า 160 นะคะ ก็จะให้นักเรียนจับคู่คำที่มีเสียงคล้องจองกัน จากคำที่กำหนดให้ทั้ง 12 คำนะคะ แล้วก็นำไปใส่ในแต่ละช่องให้ถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าหนักนะคะ นักเรียนก็เขียนใส่ลงไปนะคะ ในช่องว่างนะคะ ตรงนี้ได้เลยคำว่าหนัก จากนั้นเด็กๆก็จะต้องไปหาคำที่เขาให้มาอีก 11 คำนะคะ ว่าคำว่าหนักคำใดบ้างที่ผสมด้วยสระอะ แล้วก็มีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ซึ่งนั่นก็คือคำว่าสักนั่นเองนะคะ เด็กๆก็นำคำว่าสักมาใส่ลงไปนะคะ ในช่องว่างเดียวกันตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าคำว่าหนักกับสักผสมด้วยสระอะ แล้วก็มีกอไก่เป็นตัวสะกดเหมือนกัน ต่อไปมาดูคำว่าลาบค่ะ ลออาพอลาบคำว่าลาบนะคะ ผสมด้วยสระอา มีพอสำเภาเป็นตัวสะกด ซึ่งอยู่ในมาตราแม่กบนั่นเอง เพราะฉะนั้นมาตราแม่กบก็จะมีหลากหลายตัวสะกดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องดูว่า มาตราแม่กบนะคะ มีพยัญชนะอะไรบ้างที่อยู่ในมาตรานี้นะคะ ที่เป็นตัวสะกด คำว่าทิศใช่ไหม ผลิตไม่ใช่นะคะคำที่ใช่ก็คือคำว่ากลับ เพราะว่าผสมด้วยสระอาแล้วก็มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด นะคะ ต่อไปคำว่าทิศค่ะ นักเรียนก็เขียนลงไปได้เลยนะคะทออิดอทิศแต่เวลาเขียนจะเป็นสอ คอสลานะคะคำว่าทิศผสมด้วยสระอิมีตัวสะกดมาตราแม่กดเป็นสคสลาเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องหาดูสิคะว่าคำใดที่ผสมด้วยสระอิ คือคำว่าผลิตนั่นเอง นะคะผลิตนั่นเอง ต่อไป คำต่อไปคือคำว่าผจญนะคะผสมด้วยสระโอแล้วก็มีนอหนูเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะอยู่ในมาตราแม่กลแต่ผจญจะมียอหญิงเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลเพราะฉะนั้นเด็กๆดูสิคะว่าคำใดที่คล้องจองกันกับคำว่าผจญ คำว่าหล่นนั่นเอง นะคะคำว่าหล่นนั่นเอง เด็กๆก็นำไปเติมนะคะในหน้าที่161ได้เลยค่ะ เติมคำว่า ผจญนะคะแล้วก็คำว่าหล่นลงไปได้เลยนะคะหอลออบนอนหล่นหล่นไม้เอกหล่นต่อไปนะคะเป็นคำว่าเชี่ยวผสมด้วยสระเอียนะคะคำว่าเชี่ยวชอเอียวอเชียวเชียวไม้เอกเชี่ยวคำว่าเชี่ยวผสมด้วยสระเอียนะคะแล้วก็มีวอแหวนเป็นตัวสะกดเพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้เด็กๆจะต้องเติมคำว่าอะไรลงไปคะที่ผสมด้วยสระเอียแล้วมีวอแหวนเป็นตัวสะกดเหมือนกัน คำว่าเหนียวนะคะหอนอเอียวอเหนียว แล้วก็สุดท้ายก็คือคำว่าเชื่อง นะคะชอเอืองอเชืองเชืองไม้เอกเชื่องนะคะคำว่าเชื่องผสมด้วยสระเอือแล้วก็มีงองูเป็นตัวสะกดเหลืออยู่คำเดียวก็คือคำว่าเหลืองเพราะฉะนั้นเชื่องจะคล้องจองกันกับคำว่าเหลืองนั่นเอง นะคะเด็กๆเติมลงไปได้เลย หัดสุดท้ายของวันนี้นะคะจะให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำที่มีเสียงคล้องจองกันตัวอย่างเช่น นาค นะคะแล้วก็ทางด้านขวามือจะมีคำว่านายกับคำว่าทากมาให้เพราะฉะนั้นนาคผสมด้วยสระอาแล้วก็มีคอควายเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กกเพราะฉะนั้นเด็กๆดูสิคะ ผสมด้วยสระอาเหมือนกันแต่ว่ามียอยักษ์อยู่ในมาตราแม่เกยเป็นตัวสะกดกับคำว่าทากผสมด้วยสระอาเหมือนกันแล้วก็มีกอไก่เป็นตัวสะกด คำว่านาคก็เลยคล้องจองกันกับคำว่านาค จุดธูปคำว่าธูปคล้องจองกันกับคำว่าลูบไล้เพราะว่าผสมด้วยสระอูเหมือนกันแล้วก็มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กกเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างข้อที่1 เพียรพอเอียรอเพียรรอเรืออยู่ในมาตราแม่กนนะคะ เด็กๆก็จะต้องดูสิคะว่า มาตราแม่กนคือคำใดก็คือคำว่าเวียนเด็กๆก็โยงเส้นไปหาคำว่าเวียนได้เลย ตรงนี้ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ คุณครูใช้เป็นการลากแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเวลานักเรียนทำให้นักเรียน ใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ ต่อไปสุวรรณสุวรรณ คำว่าวันผสมด้วยสระอะแล้วก็บวกด้วยตัวสะกดคือนอหนู หรือว่ามาตราแม่กนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเด็กๆดูสิคะ คล้องจองกันกับคำใดระหว่างวรรคตอนกับทันใด คล้องจองกันกับคำว่าทันใดนะคะ เด็กๆก็โยงเส้นมาหาทันใดได้เลย ไปข้อที่ 3 อาจารย์ ผสมด้วยสระอานะคะ อาจารย์จออานอจานมีรอเรือเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กน เพราะฉะนั้นอาจารย์ คล้องจองกันกับคำว่าอะไรคะ ระหว่างจากใจกับผ่านพ้น คล้องจองกันกับคำว่า ผ่านพ้นนะคะ ข้อที่ 4 ใบหน้าผสมด้วยสระอาไม่มีตัวสะกด คล้องจองกันกับคำว่าท่าทีนะคะท่าทีผสมด้วยสระอาไม่มีตัวสะกด แต่ตรงนี้ผสมด้วยสระอ มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้าย เราเด็กไทยนะคะ ตรงนี้นะคะ ไทยผสมด้วยสระไอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องดูสิคะว่า ตรงนี้เป็นคำคล้องจอง3พยางค์หรือว่า3คำนะคะคำแรกก็จะไปสัมผัสกับ คำที่ ขออภัยนะคะ คำสุดท้ายของ คำคล้องจองใน ตรงนี้นะคะคำสุดท้ายจะไป คล้องจองกันกับคำแรกหรือว่าคำที่สองของกลุ่มคำถัดไป เพราะฉะนั้นเด็กดูสิคะว่า แบ่งปันกันกับเห็นใจกัน พยางค์ที่1กับพยางค์ที่2คำใดที่ผสมด้วยสระไอ ก็คือคำว่า เห็นใจกันนั่นเอง เราเด็กไทยเห็นใจกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบฝึกหัดในเรื่องของคำคล้องจองนะคะ ที่ Kru Fern นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันในวันนี้นะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะมีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ หลังจากที่น้องได้เรียนเพิ่มเติมไปบ้างแล้วนะคะ ใน การอ่านพัฒนาการเขียนในเรื่องของคำคล้องจองนะคะสำหรับวิชาภาษาไทย Kru Fern ก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำแล้วก็เรียนรู้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ Kru Fern ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคาบเรียนในช่วงบ่ายในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะ